พาทุกคนมาชมนะคะอัลติส 1.6G ปี 2019 ค่ะ คันนี้สวยๆเลย สเปคโรงงานเดิมๆมาเลยนะคะ เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานเนาะ มีประวัติศูนย์ตั้งแต่หมื่นโลแรกค่ะ ได้ดิสเบรกทั้งหมด 4 ล้อ ด้านหน้าก็ชิดๆ ไม่แง้มไม่อ้าเลยนะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงิน สีดูแลง่ายนะคะ ตัวนี้เป็นกระจกปรับพับไฟฟ้าเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เดิมๆมาจากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีเปลี่ยนนะคะ ทั้งบานหน้าบานหลังนะคะ ซ้ายขวา แล้วก็เนี่ยสปอนเม็ดอาร์คนะคะ เรียงตัวกันสวยๆเลยนะคะ ไม่มีขาดไปสักเม็ด ด้านในนะคะได้เป็นเบาะ bucket seat สีเบจนะคะ เบาะหนังนะคะ ไม่มีแบบชำรุดไม่ยุบไม่แฟบเลย แล้วก็ตัวนี้นะ ก็ เป็นเกียร์ออโต้แล้วก็ได้กล้องนะคะ มองกล้องด้านหน้ารถมาด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ สมบูรณ์แบบนะคะ ใครหาอยู่เนาะคันนี้ก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะคะ ทุกคน สวยๆเลยด้านในก็กว้างๆเลยนะคะ ใครสนใจดูคลิปนี้ให้จนจบนะคะ รีวิวให้แบบละเอียดยิบทุกซอกทุกมุมนะคะ ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำเพชรเพชรยนต์ค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กันที่โกดัง 3 นะคะ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 ถนนเสรีไทยเขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะ ตัวนี้พาทุกคนมาชม Toyota Corolla Altis 1.6G ปี 2019 นะคะ ตัวนี้ไมล์แสนต้นๆนะคะ ราคาอยู่ที่ 439,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 8,000 กว่าบาทค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานมานะคะ มีประวัติศูนย์ตั้งแต่หมื่นโลแรกกันเลย รับชมคลิปนี้ให้จนจบนะคะ แล้วก็ตัดสินใจได้เลย ใครหารุ่นนี้ไว้ใช้งานอยู่นะคะ เป็นรุ่นที่แบบทนทานมากๆนะคะ ใช้งานได้เป็นล้านกิโลเลย ช่วงล่างก็นิ่มๆเลยนะคะ ดูด้านหน้ากันก่อนนะคะ ตัวนี้ก็ได้เป็นไฟนะคะ multi-reflector นะคะ ได้ไฟ daytime running มาให้ด้วยโคมไฟสวยๆใสๆไม่แตกไม่เหลืองเลยนะคะ ไม่มีสะเก็ดหินค่ะทุกคน เก็บงานมาเรียบร้อยสวยนะคะ น่าใช้ด้านหน้านะคะ สวยๆเลยตัวสีผิวพรรณนะคะ เสมอกันกระจังหน้าและกันชนนะคะ ไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ ไม่มีร่องรอยของการเฉี่ยวชนหนักๆมาเลย สวยค่ะตัวนี้สภาพสมบูรณ์เลยนะคะ ตัวโคมไฟด้านนี้ก็ไม่เหลืองไม่แตกไม่ร้าวค่ะ นี่นะคะ ดูกันใกล้ๆเลย ใสๆเลยนะคะ ตัวนี้ไฟสวยมากๆนะคะ ผิวพรรณสันเหลี่ยมกลมฝากระโปรงก็ชัดๆเลยนะคะ ไม่มีบุ๋มไม่มีลักยิ้มนะคะ ลงมาด้านนี้ตะเข็บนะคะ ไม่มีแง้มไม่มีอ้านะคะ ชิดๆแบบนี้เลย แล้วก็ได้ล้อแม็กอลอย two-tone ขอบ 16 นะคะ เป็นรุ่นนี้ก็ได้เป็นขอบ 16 ทั้งหมดเลยนะคะ standard ของเขาเลย ตัวนี้ก็ได้เป็นดิสเบรก4ล้อนะคะ ตัวแม็กนะคะสวยๆเลยไม่มีร่องรอยของการขีดข่วนมาเลยนะคะ ตัวยางได้เป็นปี 2021 นะคะ ทุกคน ตัวนี้นะคะ ดอกยาง ค่อนข้างจะชำรุดแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวก็ถ้าวันปล่อยรถนะคะ เปลี่ยนเป็นยางเส้นใหม่ให้พร้อมใช้อย่างแน่นอนนะคะ ตัวนี้ซุ้มล้อด้านในนะคะ ก็สวยๆเลยไม่มีสนิมสวยงามค่ะ ตัวโช้คเดิมๆจุด mark จุดแต้มเดิมๆจากโรงงานมาเลยผิวพรรณด้านข้างนะคะ ให้ทุกคนได้ดูกันสวยๆเลย ไม่มีบุ๋มไม่มีลักยิ้มนะคะ ตัวสีให้ร้อยเต็มร้อยนะคะ ทุกคนกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ ตัวนี้มีไฟเลี้ยวภายในตัวมาด้วย ตัวนี้ได้เป็น คิ้วนะคะโครเมียมคาดตามแนวกระจกมาให้สวยๆแล้วก็ตัวยางขอบกระจกนะคะอยู่ในสภาพดีสมบูรณ์นะคะไม่เสื่อมสภาพแล้วก็มี auto alarm มาให้ด้วยนะคะแล้วก็กระจกนี้เดิมๆมาจากโรงงานของโตโยต้าทุกบานนะคะไม่มีเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหลังมานะคะตัวนี้สภาพสมบูรณ์เดิมๆมาจากโรงงานนะคะดูด้านในนะคะแผงประตู ตรงนี้นะคะแผงประตูสวยๆเลยอยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่มีขีดข่วนไม่มีรอยเส้นขาวนะคะ ดูดีนะคะใครหาอยู่นะคะรุ่นนี้ก็ ถือว่าใช้งานได้คุ้มแล้วก็ช่วงล่างนิ่มๆเลยนะคะทนทานมากๆนะรุ่นนี้ก็ คันนี้นะคะก็อยู่ที่ 439,000 บาทนะคะเครดิตดีฟรีดาวไปได้เลยนะคะตัวนี้ก็ผ่อนเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะคะ ตัวซอกประตูสวยๆเลยตัวนี้ก็ไม่มีร่องรอยแกะเลยนะคะเป็นสีเดียวกันเลยกับตัวรถไม่มีแกะไม่มีไขนะคะเดิมๆให้ดูกันชัดๆใกล้ๆทุกซอกเลยตัวนี้สติกเกอร์เติมลมยางยังอยู่ครบสมบูรณ์ดูกันที่ตรงนี้ ตัวนี้ขอบยางประตูนะคะอยู่ในสภาพสมบูรณ์ นะคะไม่มีเสื่อมสภาพ สปอตเม็ดอาร์คไม่ขาดสักเม็ดนะคะทุกคนอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะคะ นี่เลยดูไปพร้อมๆกันนะคะดูคลิปนี้จบบอกเลยว่าทุกคนตัดสินใจกันได้เลยนะคะเพราะว่าแบบเห็นกันทุกซอกทุกมุมแล้วแล้วรถเราไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะตัวนี้ก็ได้พวงมาลัยนะคะสามก้านมาได้มีปุ่มควบคุมหน้าจอมาให้ด้วยแล้วก็โลโก้โตโยต้าก็ไม่มีลอกมีร่อนนะคะได้เป็น push start กระจกปรับพับไฟฟ้าเบาะหนังสีเบจสวยๆเลยเป็น bucket seat ใหญ่ๆนะคะนั่งสบายนุ่มๆโอบรับตัวคนขับได้ดีพอสมควรนะคะเบาะไม่มีชำรุดฉีกขาดเบาะแน่นๆเลยค่ะทุกคนไม่มียุบไม่มีแฟบนะคะ ตัวนี้อย่างที่ทราบกันดีนะคะตัวเพชรยนต์ของเราเนี่ย เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานเนาะก็มีประวัติศูนย์นะคะมีให้ทุกคันแล้วก็ ตัวนี้ เช็คระยะนะคะเข้าเช็คระยะทุกๆที่ศูนย์เรียกเข้าไปตรวจสภาพนะคะก็คือทุกๆหมื่นโลเลยนะคะ ตัวนี้ก็ไมล์133,653 กิโลตัวมาตรวัดเรือนไมล์นะคะอยู่ครบสมบูรณ์ตัวอักษรนะคะตรงหน้าปัดตรงนี้ไม่มีแบบว่าหลุดล่อนหรือฉีกขาดหายไปนะคะ ตรงนี้ก็ได้เป็น AUX USB แล้วก็ CD อะไรพวกนี้นะคะแล้วก็ ตัววิทยุตรงนี้นะคะ ใช้งานได้ปกติค่ะทุกคนตัวเครื่องเสียงนะแล้วก็ตัวแอร์นะคะเป็นแบบปรับหมุนมือ เกียร์ออโต้นะคะตกแต่งมาค่อนข้างสวยงามแล้วก็อยู่ในสภาพปกติตัวแอร์ตัวเครื่องเสียงนะคะเย็นสบายด้านหน้าก็คือสวยงามนะคะไม่มีร่องรอยขีดข่วนแล้วตัวนี้ได้หน้าจอได้กล้องหน้ารถมาด้วยนะคะเนี่ยค่ะใช้งานได้ปกตินะคะ ด้านนี้ก็ได้เป็นกระจกแต่งหน้านะคะ ซ้ายขวามาให้ด้วย ระบบไฟต่างๆ ใช้งานได้ปกติ คันนี้นะคะเรามี warranty ให้นะคะ 30 วัน มีประวัติศูนย์นะคะ เช็คได้เลย ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน ถ้ามีนะคะ รับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ แผงประตูด้านนี้เลยค่ะ สวยงามนะคะ ทุกคนสวยๆเลย ไม่มีร่องรอยขีดข่วนเลยนะ ตรงนี้ก็เป็นหนังนะคะ ไม่แตกไม่ลอกไม่ร่อนด้วย สภาพสมบูรณ์ค่ะ ดูดีมากๆนะคะ ด้านในไปดูกันนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นรถที่กว้างขวางมากๆนะคะ ตัวอัลติสนะคะ นั่งสบายนะ นี่ค่ะ headroom legroom เหลือเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ได้ที่ชาร์จแบตตรงนี้มาด้วยนะคะ2ที่ 2 แอมป์นะคะ แล้วก็มีกระเป๋าเอกสารเนาะ ตัวด้านในกว้างๆค่ะ แล้วก็ตัวเบาะด้านหลังนะคะ อยู่ในสภาพดีมากๆนะคะ นี่เลยนะคะ ไม่มีฉีกขาด ไม่มีขีดข่วน แล้วก็ไม่มีคราบสกปรกเลย ได้สีเบจสวยๆ เบาะนุ่มๆนะคะ แล้วก็ไม่ฉีกขาด ไม่ยุบไม่แฟบด้วย เพดานด้านบนนะคะ อยู่ในสภาพดีเลย ไม่ยุ่ย ไม่ชำรุดนะคะ คราบสกปรกมีนิดนึงนะคะ เก็บงานให้ใหม่พร้อมใช้งานแน่นอนนะคะ นี่ค่ะ กว้างๆเลยนะคะ นั่งออกต่างจังหวัดนะคะ ก็คือไม่เมื่อยแน่นอนนะคะ ยืดแข้งยืดขาได้ตามสบายเลยนะคะ โครงสร้างหลักๆของตัวรถนะคะ ดูกันเลยนะคะ แกะให้ดูทุกซอกทุกมุมนะคะ ทุกคนสบายใจกันได้เลยนะคะ สปอร์ตเมนอาร์คเรียงตัวกันสวยๆแบบนี้เลย ตัวล้อด้านนี้นะคะ ล้อแม็กเนี่ยได้เป็นอลอย two-tone นะคะ ทั้ง 4 เส้นนะคะ ตัวยางก็ได้ปี 2021 มาดิสเบรก4ล้อ ดูซุ้มล้อด้านในกัน ไม่มีสนิมนะคะ สวยๆ แล้วก็ตัวนี้ก็ไม่แง้มไม่อ้าเลย ชิดๆด้านหลังเนี่ย อยู่ในสภาพดีนะคะ ดูกันไปเรื่อยๆนะคะ ตัวสีผิวพรรณด้านหลัง สมบูรณ์แบบค่ะทุกคนไม่มีรอยสะเก็ดหิน แล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนได้ไฟทับทิมมาด้านหลัง แล้วก็ไฟท้ายได้มา2ดวงติดกับตัวรถแล้วก็ฝาท้ายนะคะ มีคิ้วคาดมาให้ตรงนี้ด้วย ตัวอักษรและโลโก้ต่างๆ อยู่ครบสมบูรณ์ไม่มีหลุดลอกนะคะ กระจกไล่ฝ้าไฟเบรกดวงที่3 สมบูรณ์แบบค่ะ ตัวนี้ก็ได้กระจกเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีเปลี่ยนนะคะซ้ายขวาหน้าหลัง ท้ายก็กว้างๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็แกะให้ดูกันเลย สปอร์ตเบนอาร์คตรงนี้นะคะ เรียงตัวกันสวยสมบูรณ์ค่ะ ไม่มีผิดรูปไม่มีบิดเบี้ยวเลยนะคะ ตรงคานตรงนี้ ดูกันที่หัวน็อตตรงนี้นะคะ ไม่มีรอยแกะรอยไขเลยเดิมๆเลยนะคะ มาดูด้านซ้ายกันสักหน่อยนะคะ ต้องดูซ้ายขวาให้ครบนะคะ ทุกคนไม่มีแกะเลยนะคะ สภาพสมบูรณ์เลย ดูซิลิโคนกันสักหน่อยนะคะ จิกเข้าไปเป็นรอยเล็บค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ ท้ายเดิมๆนะคะ รับประกันเลย รถไม่มีประวัติมาจริงๆนะคะคันนี้ นอกจากจะเป็นคำโฆษณาแล้วก็ให้ทุกคนได้ดูไปพร้อมๆกันนะคะ ดูในทุกส่วนที่ทุกคนต้องรู้นะคะ รถมือสองต้องดูจุดไหนบ้างนะ ตัวนี้ก็ซีลทางมะพร้าวอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะคะ เป็นสีขาวๆแบบนี้อยู่ครบนะคะ ทุกคน ด้านนี้ค่ะ สมบูรณ์สปอตเมนอาร์คอยู่ครบไม่มีขาดนะคะ แล้วก็มีล้ออะไหล่แล้วก็แม่แรงถุงอะไหล่ครบนะคะ อุปกรณ์ครบท้ายก็กว้างๆนะคะ ช่วงล่างนิ่มๆค่ะทุกคนเอาไปใช้งานต่อได้อีกยาวๆเลยนะ ใครสนใจนะคะ ดูมาขนาดนี้แล้วนะคะรถสวยมาไวไปไวนะคะคันนี้ก็ติดต่อมาได้เลย 0822409725 นะคะ ฟังไม่ทันจดไม่ทันนะคะ เบอร์โทรขึ้นด้านล่างนะคะ ทุกคนโทรหรือ add ไลน์มาได้เลยนะคะตะเข็บตรงนี้ก็ไม่แง้มไม่อ้านะคะ สีเดิมๆสวยๆเลยนะคะ เดิมๆมาจากโรงงานเลย ด้านนี้นะคะ ตัวสีผิวพรรณสวยงามมากๆนะคะ กระจกก็ให้ไล่ดูกันไปเลยเดิมๆทุกบานขอบ ยางขอบกระจกนะคะ อยู่ในสภาพสมบูรณ์ ไม่มีชำรุดนะคะ ทุกคนตัวสีตรงนี้ก็ยังเป็นดำๆนะคะ ไม่มีลอกตัวสีไม่ซีดนะคะ หลังคาก็สวยๆค่ะ ทุกคนสีไม่ลอกไม่ร่อนนะคะ อยู่ในสภาพสมบูรณ์รถเราไม่มีตากแดดตากฝนนะคะ มีหลังคาคุมแดดกันฝนให้นะคะ ดูช่วงล่างกันสักหน่อยนะคะ ทุกคนอาจจะดูได้ไม่เยอะนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นไงบ้างคะช่วงล่างก็สวยๆเลยนะคะคราบสนิมคราบโคลนคราบฝุ่นไม่มีเลยนะคะ เก็บงานให้เรียบร้อยส่วนตัวสนิมเนี่ยไม่มีเลยสะอาดนะคะ ช่วงล่างสวยๆนิ่มๆนะคะ ทุกคนแผงประตูด้านนี้นะคะ สมบูรณ์แบบค่ะ ไม่มีแบบรอยขีดข่วนรอยเส้นขาวนะคะ อยู่ในสภาพสมบูรณ์เลย ดูด้านนี้กันสักหน่อยนะคะ เพื่อเพิ่มความมั่นใจนะคะ ทุกคน ตัวนี้นะคะ เพชรยนต์ของเราก็เปิดมา 23 ปีแล้วนะคะสปอร์ตเมดอาร์ก็เรียงตัวกันสวยๆแบบนี้เลยนะ คันนี้ก็ผ่อนอยู่ 8,000 นะคะ ทุกคนเอาไปใช้งานได้ต่อแบบยาวๆเลยนะคะ รถปี 2019 นะคะ ผ่านมา 5-6 ปีนะคะ ตัวนี้เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานด้วย ตัวรถของเขามีการเรียกเข้าตรวจนะคะ ทุกๆหมื่นโลอยู่แล้วนะคะ ตรวจสภาพให้อยู่ตลอดนะคะ การันตีเรื่องคุณภาพเลยนะคะ ตัวอัลติสเป็นรถที่ไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกนะคะ แล้วก็ซื้อกับเพชรยนต์ด้วยนะคะ บอกเลยว่า ตัวรถนะคะ เอาไปใช้งานแล้วไม่แบบซื้อไปซ่อมไปขับไปซ่อมไปแน่นอนนะคะ ตัวเพจรถยังอยู่นะคะ ตัวนี้ก็ผลิตเดือนมิถุนาปี 19 นะคะ ซอกประตูก็เดิมๆสวยๆไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ ดูกันต่อดูให้ครบทุกบานค่ะทุกคนนี่เลยนะคะ สมบูรณ์แบบนะคะ คันนี้ก็คือดีมากๆ แล้วก็แอร์แบ็กมีให้มา7ใบด้วยนะคะ ต้องคอนโซลก็สวยๆเลย เก๊เก็บของก็มีเอกสารคู่มือครบต่างๆนะคะ ดูดิ ทุกอย่างใช้งานได้ปกติ เครื่องเสียงแอร์นะคะ ตัวภายในระบบไฟฟ้าช่วงล่างนะคะ สะอาดพร้อมใช้งานแล้วค่ะทุกคน ส่วนเรื่องภาษีพรบนะคะ ต่อให้เลยนะคะรถออกไปพร้อมใช้งานไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่อง ตัวแบตเตอรี่ น้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์นะคะ เช็คให้หมดนะคะ ทุกคนออกไปบอกเลยว่า warranty ให้ 30 วัน ถ้ารถมีปัญหาเอากลับคืนมาให้เราได้ดูแล แล้วถ้าเจอประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมารับซื้อคืน ตัวนี้นะยางค่อนข้างจะเสื่อมสภาพแล้วนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นเนาะวันที่ทุกคนมารับรถเช็คสภาพไปกับน้ำเพชรพร้อม ๆ กันได้เลย ตัวนี้ก็ไม่แงไม่อ้านนะคะ ตัวนี้นะคะ ไม่ว่าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะ ไว้วางใจให้น้ำเพชรได้ดูแลได้เลยนะคะ ผ่านการทำเคสมามากมายแล้วนะคะ ทุกคนให้ทุกคนได้รถสวยๆแบบคุณภาพเอาไปใช้งานได้แบบอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราดูนะคะห้องเครื่องไปพร้อมๆกันนะคะ จุดสำคัญเลยไปกันเลยค่ะรับชมกันต่อนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวเครื่อง Dual VVTi นะคะ สเปคเดิมจากโรงงานมาเลย 125 แรงม้า 4 สูบนะคะ ทุกคนเครื่องยนต์เนี่ยสะอาดมากฝาครอบอยู่ครบนะคะ ไม่มีคราบน้ำมัน ไม่มีคราบฝุ่นเลยตัวเครื่องนี่แห้งสนิทเลยนะคะ ให้ดูกันใกล้ๆจุด mark จุดแต้มอยู่ครบสมบูรณ์นะคะ เครื่องยนต์สวยมากๆ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแบบ ตรงหัวนน็อตเนี่ยมีรอยแกะกันไหมคะ เดี๋ยวเราดูไปพร้อม ๆ กันนะ ดูภาพรวมกันไปก่อนก็คือสะอาดนะคะ เครื่องดูดีกัน เครื่องดูดีนะคะ ตัวนี้ก็หัวน็อตนะคะ แก้มขวาด้านนี้ ไม่แกะไม่ไขนะคะ ดูกันที่ฝากระโปรงนะคะ เดิมๆเลย รูกลมๆสวยๆแบบนี้ค่ะทุกคน ตัวนะคะ แผ่นกันความร้อนยังอยู่นะคะ สติกเกอร์มอกต่างๆ อยู่ครบนะคะ ดูด้านนี้นะคะทุกคน ตัวนี้ก็ไม่แกะไม่ไขรูกลมๆสวยๆโลโก้โตโยต้ายังอยู่นะคะ ฝากระโปรงเดิมนะคะ ตัวนี้จิกเข้าไปเป็นรอยเล็บนะคะ ทุกคนซิลิโคนนิ่มๆเลยนะคะ ของเดิมๆมาจากโรงงานนะคะ ตัวนี้เดิมจากโรงงานเลยนะ แล้วก็นี่เลยหัวน็อตตรงนี้ก็ไม่แกะไม่ไขนะคะ ไล่มาตามคานกันต่อนะคะ ดูไปพร้อมๆกันนะคะ ทุกคนตัวสำหรับใครที่ดูรถไม่เป็นนะคะ ดูคลิป รีวิวรถมือสองไปเรื่อยๆนะคะ ดูของน้ำเพชรก็ได้นะคะ รีวิวให้ทุกคนแบบดูแบบละเอียดเลยนะคะ จุดไหนที่ต้องดูนะคะ จุดไหนที่เราซีเรียสนะคะ ตรงนี้ตามคานนะคะ ก็คือไม่มีแบบว่าบิดเบี้ยวนะคะ ไม่มีผิดรูปนะคะ นี่เลย ก็คือคานเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยแบบว่าเฉียวชนมา ถ้าเฉียวชนมานะคะ รูพวกนี้ก็ต้องแบบว่าบิดเบี้ยวนะคะ แล้วก็สปอตเป็นอาร์คเนี่ยจะไม่อยู่นะคะ เนี่ยคานเดิมนะคะ สปอตเม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะ จุด mark จุดแต้มนะคะ อยู่ครบสมบูรณ์จากเดิมจากโรงงานมาเลยนะคะ ตัว R ตัว L มีพร้อมครบนะคะ ตัวนี้ก็หัวน็อตแบตเตอรี่นะคะ ตัวนี้รับประกันนะคะ แบตเตอรี่1 ปี ถ้าเป็นลูกเก่าเปลี่ยนให้เป็นลูกใหม่เนาะตัวนี้ก็ปี 66 นะคะทุกคน ก็เดือน 9 นะก็ใช้ต่อได้อีกยาวๆนะคะ สำหรับใครนะคะซีเรียสนะคะ ก็คือเดี๋ยวเปลี่ยนให้เป็นปีใหม่เลยนะคะ ทุกคนถ้าแบตเตอรี่ลูกเก่านะคะอายุงานยังไม่ครบ1 ปีนะคะเราก็ยังไม่เปลี่ยนเนาะเพราะแบตเตอรี่ลูกหนึ่งก็ใช้งานได้ประมาณ3 ปีนะแต่เรารับประกันให้ตัว1 ปีนะคะ ทุกคนตัวนี้ก็ เดิมๆสวยๆตะเข็บนะคะ ชิดๆแล้วก็สปอตเม็ดอาร์นี่ก็ยังเรียงตัวกันสวยๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องสี่สูบนะคะ ทุกคนก็มีสีก้านอย่างนี้นะคะ แล้วก็เป็นจุด mark จุดแต้มเดิมๆมาแบบนี้เลยนะตัวหม้อน้ำนะคะ น้ำก็ยังเป็นสีชมพูนะคะ นี่เลยนะคะ ตัวพวกนี้นะคะ ตัวหม้อน้ำตัวน้ำมันเครื่องต่างๆเนี่ยเราเช็คให้ใหม่แน่นอนนะคะ ให้รถนี่พร้อมใช้งานไปเลยนะคะ ตัวล้อตัวยางเปลี่ยนให้ใหม่ภาษีพรบต่อให้นะคะ ให้พร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับนะคะคันนี้นะคะเป็น Toyota Corolla Altis นะคะตัว 1.6G ปี 2019 เนาะก็ไมล์นี่อยู่ที่ประมาณ130,000นะคะทุกคนราคาก็อยู่ที่ 439,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ทุกคนตัวนี้ก็ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 8,000 นะคะ เลือกผ่อนได้แบบสบายๆนะคะ 7 ปี 84 งวดเนาะทุกคนตัวนี้ก็อยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถได้นะคะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้นะคะ เรามีลูกค้ามากมายนะคะ ทั่วประเทศเลยมากกว่าหมื่นรายนะคะ ทุกคนตัวนี้ก็สำหรับวันนี้ก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ